มาเฮ็ดแบบนี้ ผมว่ามันสิคือลิ้นหมู เดี๋ยววะ เอาแก้ตัวใหม่นะพี่น้องเนาะ โอเคผม สวัสดีครับผม มาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับผม Mr.Thanawin นะครับผม มาพบมาพ้อกันเช้าวันพฤหัสบดีนะครับผม มื้อนี้พี่น้อง เมนูง่ายๆนะครับผม นี่พี่น้อง ปากหนามวัวพี่น้อง ทีแรกว่าสิย่างอบลมร้อนเอาดีกว่า ง่ายดีนะครับผม นี่ครับ วานกินคอหมูย่าง มื้อนี้กินปากหนามวัวพี่น้อง โอ้ย เดี๋ยวหมักก่อนพี่น้อง หมักแบบง่ายๆนะครับผม ผมบ่รู้นะว่าอันย่างมันสิเหนียวบ่นะครับผม เมนูนำเสนออีกเมนูหนึ่งพี่น้อง ซุปหน่อไม้ใส่งานะครับ เคยกิน ปลาแรกไม่ได้กินติดใจนะครับผม แซ่บ แซ่บของเราก็เลยอยากเฮ็ดกินนะครับผม อันนี้เป็นงาใส่เบิดนี่นะครับผม งา หอมแดงนะครับผม ผักแพวพี่น้อง นี่ครับ ใส่ผักแพวพร้อมมันสิหอมนะครับผม นี่ซอยผักแพวใส่พร้อมแล้วก็ต้นหอมผักชีฝรั่งนะครับผม นี่นะครับ แล้วก็มีข้าวคั่วนะครับผม ข้าวคั่วพริกผงพี่น้องนะครับ นี่ครับ ส่วนหน่อไม้ผมก็ต้มน้ำยานางไว้ก่อนนะครับผม นี่ครับ หน่อไม้เคี่ยนไว้โดนแล้วพี่น้อง เป็นอาทิตย์แล้ว เข้าตู้เย็นไว้นะครับผม มื้อนี้กินซุปหน่อไม้กับปิ้งปากหนามวัวพี่น้อง ติดตามนะครับผม นะครับผม ซอสฝาเขียว โคนบ้านกิน เฮ็ดบ้านๆง่ายๆนะครับ ชูรส สิอ่อมกินจักมื้ออยู่ครับผม ปากหนามวัว ต้มเปื่อยแซ่บกันครับผม อันนี้เป็นข้าวคั่วนะครับ อันนี้ผมบ่ใส่พริกผงนะครับผม เพราะว่าสิกินกับซุปหน่อไม้พี่น้อง มันซุปหน่อไม้ก็เผ็ดอยู่แล้วนะครับ บางคนเขาก็ใส่พริกผงพร้อมนะครับ แต่ผมบ่ใส่พริกผง บางคนเขาก็ใส่ซอสพริกพร้อมนะครับ ส่ำนี้ก็พอแล้วพี่น้อง ลองเบิ่งมันจะเหนียวบ่ ย่างเอา โอ้ย อบลมร้อนเอานะครับผม อบ 20 นาที ไฟ 200 ครับ ใส่ตู้เย็นไว้
โอ้ การนั้นเนี่ย
อยู่ในตู้เย็น
ตู้เย็นอะไร การกินหมดแล้ว
นี่ครับผม ปากหนามจักกินได้บ่ได้พี่น้อง <laughs> คือสิเป็นตาเหนียวเด้อวะ บ่คือต้มเนาะผมว่านี่ โอ้ ทดสอบเบิ่งซิพี่น้อง ก็แซ่บ หอมแดงซอย งาคั่ว งาคั่วตำใส่หลายแซ่บพี่น้อง ผมมัก แล้วแต่ผู้มักว่า คนเขาว่าใส่งาบ่แซ่บ แซ่บไผแซ่บมัน มักไผมักมันพี่น้อง <laughs> งาบ่พอ ข้าวคั่วอีกพี่น้อง นำข้าวคั่วลงไป ครับ ลูกเขยนี่ย่างมักเลย ลูกเขยนี่กินบ่เบื่อซั่นว่า <laughs> ข้าวคั่วครับผม เอา 1 ทัพพี จัดลงไป ข้นๆ นัวๆ พ่อผมกินซุปหน่อไม้ร้านใดก็บ่แซ่บคือพ่อเฮ็ดดอก <laughs> อ่ะ มีคนย้อนขยันเฮ็ดตัวละพี่น้อง ชูรสครับผม ชูรสหลายจักหน่อยพี่น้อง แซ่บนัว ขาดบ่ได้พี่น้อง ผู้ลางคนเขาใส่บักนาว โอ้ย ซุปหน่อไม้ใส่บักนาวหมดแซ่บพี่น้อง น้ำปลาแดก 1 ทัพพี ก้อยหลายเด้อพี่น้อง อันนี้เขาเอิ้นก้อยมั้ง บางคนเขาว่าซุป ซุปมันก็ตำเอาเนาะ อันนี้เขาเอิ้นก้อยนะพี่น้องเนาะ มีน้ำสดพร้อมพี่น้อง น้ำปลาอย่าฟ้าวใส่หลายพี่น้อง มันจะเค็มแก้บ่ได้เด้ ผักแพวหอมรวม ซุบหน่อไม้ส้มหรือหน่อไม้อิหยังกินกับผักแพวใส่ผักแพวโอ้ยแซ่บคนคนบ่มักเมียผมว่าอย่าใส่ผักแพวเด้อมันว่าฮ้วย เกือบลืมหมักพริกผงพี่น้องเอ้ย พริกผงพี่น้องเอา2 ช้อนโต๊ะพอแล้วเดี๋ยวไทรอยด์ถามหาอีกพี่น้อง <laughs> ของแสลง เอาครับเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย เอ้ยพุ่นน่ะพี่น้อง ต้มเล้งกันเหลืออยู่ เหลือกระดูกหมูสองตอนเกรงใจพี่น้องว่ามีไผกล้าแทะกระดูกขนาดกินในครอบครัว เกรงใจกันเคลียร์ไปเคลียร์มาสดแต่น้ำกัน <laughs> มีแต่ผมเรากินกระดูก พี่น้องซิมเบิ้งครับผม หน่อไม้เผาเองเคี่ยนเองนะครับ ครับ เดี๋ยว จางหลาย น้ำปลาอีกพอ มันนี่เบิด ของกูเอาหัวติดไฟพี่น้องนะ มืดมันก็เลย บ่นั่นนี่พี่น้อง พี่น้องมึง แซ่บหอมผักแพรว เรียบร้อยแล้วครับผมเดี๋ยวผม ปากน้ำงัวมาซอย นี่ครับผมปากน้ำจักกินได้บ่ได้พี่น้อง <laughs> คือสิเป็นแต่เหนียวเดี๋ยววะบ่คือต้มเนาะผมว่านี่โอ้ทดสอบเบิ่งซิพี่น้อง ก็แซ่บ กินเลย ข้าวเจ้าอุ่นยัง
ยังเลยมันก็อุ่น กดก็อุ่น กินแค่นี้
เออน้ำปักมือ <laughs> บ่คือต้มพี่น้องพ่อยำได้นะครับ นี่ผมสิอบปิ้งโดนโพดนะครับปิ้งโดน ว่าก็ยำได้นะพี่น้องนะ สวัสดีครับผม มา กินข้าวเช้านำกันครับผมซุบหน่อไม้พี่น้องอุ้ยซุบหน่อไม้แซ่บแซ่บพี่น้อง คนน่ะพี่น้อง กับปากหนามงัวเฮ็ดผิดสูตรพี่น้อง สูตรต้มไปต้มเปื่อยบ่ได้ปากหนามงัวหรือว่าตากแดดทอดคือลูกสาวว่าจังแซ่บนะครับ ผักกาดหินพี่น้องโอ้ยพุ่นน่ะ อยู่ดูไบบ่ได้กินได้พี่น้อง ไม่ได้กินอยู่นี่ผักกาดหินตะวันนะครับผม ยอดมะตูมซาอุมันเคยกินไปแล้วต้องเหลือจงไว้กินกับซุปหน่อไม้ยามเช้านะครับผม ยอดมะตูมซาอุ ผักกาดหินนะครับผม นี่ครับแล้วก็แตง baby แตง baby cucumber <laughs> ภาษาอังกฤษ baby cucumber เอามาครับผมลุยลุยลุยพี่น้องมา บ่มีเจียวครับผมเอาใส่ซุปหน่อไม้เอามันหยาบอยู่แต่ว่ากับพ่อยำได้นะครับผม อ๋อหยาบคุณว่า หยาบ ซุปหน่อไม้เอาพี่น้อง ว่าหั่นใหม่ๆกินได้อยู่แต่ว่ามันหยาบ ต้องต้มพี่น้องเสียดาย อาจจะปิ้งโดนพอจะต้มเนี่ย เพื่อดีด้วยพี่น้อง เจ้าของ เชฟพิสูจน์ สุดมาชนะครับ ต้องหั่นตอนบางกว่านี้นะครับ แล้วก็อบแป๊บเดียวเอามากิน แล้วก็ปิ้ง ปิ้งพ่นหมัด ยำง่ายมากตัวนี้ยำ ก็ใส่ไปห้องรสชาติแล้ว หั่นบางก็เองนะครับผม จำน้ำต้นไม้ครับ หน่อย ในบ้านห้อง มันจะน่าแซ่บ หนาเนี่ยน้องไม่ไรพี่น้องหนาฝน พอทำมือหิวมากสองมือหิวมากมันก็เผาไปเทียนเนี่ย แล้วก็ไป ตากแดดไว้เอาไปกินแต่ดูไบ นะครับ ครับ งามครับ ไม่เอางามครับ บ่ซั่นก็อบให้กรอบเลยครับหรือทอด เฮ็ดสิแซ่ ตากแดดมาทอด ลูกสาวา นะครับ อุตส่าห์อยากซื้อมา200กว่าบาท มากิน ไปทอด
ขายดีพี่น้อง โทษนะพี่น้องนะ อุตส่าห์หิว คือว่ามันสินมคือจังลิ้นหมูเนาะ <laughs> ฮะมันแซ่บซุบหน่อไม้พี่น้อง พัก เดี๋ยวผมเอาไปทอดไปแรงนะครับ ให้น้องนางทอดไปแรงพี่น้อง เนี่ยมันแซ่บ ปิดปากปิดปากปิดปากพี่น้อง มาแล้วว่ะ ก็ต้มมันไม่อยากเลยพี่น้องต้ม ไม่โดนทำ ต้มกี่เพี้ย ต้มเพี้ยปากน้ำ ต้มให้เจ้าเพิ่ม <laughs> ตอนเจ้า ไม่ทอด ขอโทษขออภัยเลยพี่น้องนี่ ปากน้ำ เรียงหัวอะไรสูตรต้ม ต้มแค่ชั่วโมงเดียวมันก็เปื่อยแล้วเนาะเอามาเฮ็ดแบบนี้ ผมว่ามันสิคือลิ้นหมู ครับเอาเลยครับผม เดี๋ยวหัว เอาแก่ตัวไม้นะพี่น้องเนาะโอเคครับผมครับ